นี่นะคะเป็นเวลา 10:27 แล้ว วิวกำลังกินข้าวเช้านะคะแล้วก็เดี๋ยววิวจะลงไปวิ่งด้วยแต่ว่า อีกสักแป๊บหนึ่งจะชิวๆก่อน ตอนนี้นะคะเป็นเวลาเที่ยง 12 แล้วนะ เดี๋ยวความจริงคือวิวยังไม่หิวคิดว่าวิวจะวิ่งก่อนแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ค่อยกินข้าวนะคะ นั่นแหละ
Look up from your telescope, take me on this journey home. I don't wanna wait no more. Lay me down behind the moon, tell me you'll be home real soon. I don't wanna wait no more.
เหนื่อย
We could be dancing in the stars, we could be floating all the way. As long as I'm safely in your arms, and it don't really matter where we stay. Don't matter space.
ข้อดีของการออกกำลังกายนะคะก็คือหลังจากออกเสร็จปุ๊บหน้าก็คือจะชมพูมากๆ fresh ขึ้นมาเลยนะคะทุกคนไม่ต้องทาแก้มก็ได้เอาจริงๆ วิวหิวมากตอนนี้เป็นเวลา2 โมงแล้วนะคะ My God
Start your computations.
เย้ได้กินแล้ว มื้อกลางวันของเราตอน 2:30 นะคะ กว่าจะได้กินอันนี้นะคะคือไก่ผัดกระเทียมแล้ววิวก็ใส่น้ำพริกมะขามไปด้วยแล้วก็กินกับข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ตอนนี้คือถ้าเกิดให้ rate ความหิวของวิวนะคะก็คือ15 เต็ม 10นั่นเอง <laughs> คือหิวมาก ไก่ใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆอือหือ ฟินที่สุดเลย ช่วงนี้เนี่ยเวลาวิวกินเนี่ยวิวจะพยายามไม่เล่นโทรศัพท์เลย วิวจะพยายามแบบโฟกัสแค่กับอาหารนะคะ เพราะว่าช่วงนี้วิวน้ำหนักขึ้น คือมันขึ้นไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ว่าแขนใหญ่ขึ้นแล้วก็มีก้นนะคะ แล้วก็มีพุงด้วยนิดหน่อยอะไรเงี้ย แล้ววิวก็เริ่มรู้สึกว่ามัน เยอะไปนิดนึงเลยอยากจะคุมน้ำหนักนะคะ ซึ่งหนึ่งพฤติกรรมที่วิวกำลังเปลี่ยนอยู่นะคะ ก็คือเล่นโทรศัพท์ตอนกินอาหาร ปกติวิวชอบเล่นโทรศัพท์ตอนกิน แล้ววิวก็สังเกตตัวเองได้ว่าเวลาที่วิวกินเนี่ยวิวไม่มีสติเลย คือวิวกินเหมือนแบบกินเคี้ยวๆแล้วกลืนไปอะไรเงี้ย แล้ววิวก็จะกินข้าวหมดเร็วมาก แล้วเสร็จปุ๊บวิวก็ยังจะรู้สึกหิวอยู่ แล้ววิวก็เลยกินเยอะอะไรเงี้ย วิวก็เลยตอนนี้คือพยายามจะแบบ มีสติในการกินมากๆนะคะ กินก็คือกิน กินให้หมด แล้วกินแบบเคี้ยวให้ละเอียด แล้วแบบสัมผัสถึงรสชาติอาหารอะไรเงี้ย กำลังทำอยู่นะคะ ก็วิวคิดว่ามันจะช่วยวิวได้นั่นเอง จะจับโทรศัพท์อีกแล้ว <laughs> เนี่ยวิวสัมผัสได้เลยพอวิวไม่ได้ยุ่งกับโทรศัพท์ใช่ไหมแล้ววิวโฟกัสกับอาหารอย่างเงี้ย วิวรู้สึกอร่อยมากๆอ่ะ มันแบบมันดื่มด่ำทุกๆคำที่วิวกินอ่ะ <laughs> ทุกคน ตลกอ่ะ เพิ่งได้กินข้าว วันนี้อัดวิดีโอด้วย ใช่ กินไม่หมดด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยววิวจะเอาไปเก็บข้างล่างแป๊บนึงนะคะเอาจริงๆคือวิวมีความรู้สึกอยากกินขนมด้วยทุกคน แต่วิวว่าวิวจะต้องอิ่มแน่ๆเลยคืออีกประมาณ 15 นาทีวิวจะอิ่มมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดวิวกินขนมไปวิวก็จะอิ่มมากๆ เพราะฉะนั้น ยังไงดีล่ะ วิวจะไม่กินขนมนะคะวันนี้ วิวจะกินแค่ข้าว เพราะว่าวิวกินข้าวสาย เหมือนพูดคนเดียวเลยอะตอนเนี้ย ตอนนี้นะคะวิวกำลังจะแต่งรูป ก็คือ <laughs> ว่างมาก กำลังจะแต่งรูปตัวเองอยู่นะคะ แอปที่วิวใช้แต่งรูปนะคะคือ Lightroom นะคะ นี่ อันจริงคือวิวจะปรับแค่แสงอะ ให้มันแบบ สวยขึ้นเฉยๆ ให้แบบหน้ามันดู bright bright นะคะ ไม่ได้ปรับอะไรเยอะเลย แล้วก็จะปรับสีบางสีนะคะ อย่างเช่นสีปากวิวก็จะแบบปรับให้มันเข้มขึ้นหน่อยนึง ให้มันแบบเห็นชัดขึ้นอะไรเงี้ยเฉยๆ อันนี้คือ original นะคะ แล้วอันนี้ก็คือที่วิวแต่งแล้ว เอาจริงคือมันต่างกันแบบกระติดเดียวจริงๆอะ คือมันแค่แบบหน้าดู bright ขึ้นเฉยๆนะคะ นั่นแหละ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะวิวขอก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะวิวขอเกริ่นก่อนว่า โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นมาตัดต่อต่อนะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะลงไปกินข้าวกัน เพราะว่าวิวทำ fasting นะคะ ก็คือจะเลิกกินก่อน6โมงนั่นเอง ตอนนี้5โมงครึ่งแล้ว ก็เดี๋ยวเราลงไปกันเลย น่ากินที่สุดเลยอะ อยากกินแล้ว ตอนนี้แสงสวยมากทุกคนเดี๋ยววิวจะให้ดู คือแบบ สวยมาก อันนี้เริ่มไม่สวยละ <laughs> แต่ตรงนี้สวย แป้งโฉมแล้วค่ะทุกคน วิวไปล้างหน้าแล้วก็ไปอาบน้ำมานะคะ แต่ว่าตอนนี้วิวกำลังจะ FaceTime เพื่อนนะคะ
เย้
<laughs>
ไม่ไหวแล้วอยู่ไอ้เพิ่งทายาสิวอะ
I cry my eyes out on lonely night. And why you left me with a broken heart. Oh, I cry my eyes out on lonely.